สองค่ะ ท่านพาณิชย์คะให้เล่าถึงกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ความเป็นมาของกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ครับเป็นนโยบายของท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ได้มีนโยบายในการลดค่าครองชีพของประชาชน นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งปกติหมูเนื้อแดงนะครับในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานี ก็จะอยู่ที่ราคา 160 ถึง 170 บาท นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมโครงการลดราคานะครับตั้งแต่ 120 บาทถึง 130 บาทนะครับในจังหวัดอุดรธานีเรามีทั้งหมด 20 จุดนะครับแล้วก็เป็นห้างโมเดิร์นเทรด 15 จุดเป็นของภาคเอกชนนะครับอยู่ 5 จุดนะครับวีซีมิทก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมาโดยตลอดซึ่งวีซีมิทเนี่ยก็จะขายหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ 120 บาทเป็นเวลา 7 วันนะครับแต่ถ้า แล้วก็ขาย 130 บาทต่อไปจนสิ้นสุดโครงการนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องการซื้อหมูเนื้อแดงนะครับในราคากิโลกรัมละ 120 บาทถึง 130 บาทก็มาที่จุดที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับสัญลักษณ์เราก็จะมีป้ายนะครับพาณิชย์ นะครับ ลดราคาช่วยประชาชนนะครับ Lot 14นะครับหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ130นี้จะติดอยู่หน้าร้านทุกจุดนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ประชาชนให้ความสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีมาตลอดนะครับวันนี้ท่านผู้จัดการอาวีซีมิทก็มาด้วยตนเองนะครับ
10 วันนี้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
10 วันตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกาครับ แล้วก็ไปจนถึง วันที่อะไร
วันที่จัดโปรวัน120ใช่ไหมคะก็จะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่ขายกิโลกรัมละ120บาท ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นกิโลกรัมละไม่เกิน130บาทจนถึงวันที่23 23ธันวาคม
ร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่8โมงเช้าถึง1ทุ่มครับ
8 โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
ใช่ครับ
โปรนี้เราร่วมที่ว่ามีชิงทองชิงเอ้ยชิงรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์
อ่าครับผม มีโครงการจับแหลกแจกรถครับตั้งแต่วันที่11พฤศจิกายนถึงวันที่11มกราคมครับ
เขาร่วมโปร ค่ะก็คือโปรนี้ก็จะร่วมด้วย
ก็รางวัลใหญ่ก็ ครับผม ใช่ใช่ครับ
กลุ่มลูกค้าที่มาเข้ามาในร้านนะคะที่ผ่านมานี่เป็นใครบ้างคะ
ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าครับแล้วก็เป็น ลูกค้าที่เข้ามาซื้อไปทำกินอย่างเงี้ยครับ
เป็นกลุ่มครอบครัว
ใช่ใช่ครับใช่ แล้วก็เราจะมีการจัดส่งครับบริการจัดส่งฟรีบดหั่นตัดสไลด์ฟรีครับ
ที่
คือทำ
ซื้อเท่าไหร่ขึ้นไปคะ
ซื้อตั้งแต่เริ่มต้นเลยเท่าไหร่ก็ได้ครับเราทำสเปคให้ฟรีหมดเลยครับ มีบดฟรีหั่นฟรีตัดฟรีสไลด์ฟรีแล้วก็ส่งฟรีครับ
เราเคยร่วมกิจกรรมกับสำนักงานพาณิชย์บ้างหรือยังคะ
ครับ ครับเคยแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมกับโครงการนี้
ก็รู้สึกดีใจที่ พาณิชย์ท่านพาณิชย์นะครับได้มา ให้เกียรติ มาทำกิจกรรมที่ร้านนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากเป็นการโปรโมทร้านไปด้วยครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ พี่น้องชาวอุดรธานีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับแวะถ้าสมมุติได้แวะถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ
ถ้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกเราจะร่วมกับสำนักงานพาณิชย์อีกไหมคะ
ครับร่วมยินดีครับร่วมแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ